สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 15 สิงหาคม 2565 ไมเคิลเปตรารองผู้ว่าการธนาคารกลางของอินเดียได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับว่าทางด้านสหรัฐอเมริกาได้ติดต่อสอบถามมายังทางด้านอินเดียแสดงความกังวลเกี่ยวกับคำอ้างว่ามีการลักลอบขนส่งผลิตภัณฑ์น้ำมันของรัสเซียจากอินเดียไปยังสหรัฐอเมริกา ทางด้านไมเคิลเปตราเปิดเผยว่ากระทรวงการคลังของสหรัฐได้แจ้งมายังเจ้าหน้าที่ของประเทศบอกว่ามีเรือของอินเดียลำหนึ่งได้รับน้ำมันจากเรือบรรทุกน้ำมันลำหนึ่งของรัสเซียในทะเลหลวงและลำเลียงมันไปยังท่าเรือในรัฐคุชราตตามแนวชายฝั่งทางตะวันตกของประเทศก่อนนำน้ำมันเหล่านั้นเข้ากระบวนการแปรรูปและส่งออกไปยังนครนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกาซึ่งเวลานี้เนี่ยครับก็ต้องบอกว่ามาตรการการคว่ำบาตรของการซื้อน้ำมันรัสเซียของกระทรวงการคลังสหรัฐนั้นเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็กระทรวงการคลังสหรัฐไปตรวจสอบพบว่ามีเรือลำหนึ่งของอินเดียมีการนัดหมายเจอกับเรือบรรทุกน้ำมันของรัสเซียกลางทะเลรับน้ำมันกลางทะเลและน้ำมันเหล่านั้นยังนำเข้าไปที่ท่าเรือในคุชราตและดำเนินการในการส่งเข้าโรงกลั่นหลังจากกลั่นเสร็จแล้วก็ส่งเป็นน้ำมันสำเร็จรูปส่งให้กับทางด้านสหรัฐอเมริกา เรื่องดังกล่าวนั้นเนี่ยครับก็บอกว่ากระบวนการแปรรูปเกิดขึ้นที่ท่าเรือเปลี่ยน น้ำมันดิบนั้นเป็นน้ำมันกลั่นผลผลิตที่กลั่นออกมาถูกนำกลับใส่เรือและดำเนินการส่งไปยังจุดหมายปลายทาง ซึ่งก็ต้องบอกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยครับรองผู้ว่าการธนาคารกลางอินเดียไม่ได้เปิดเผยรายชื่อเรือที่ทางด้านสหรัฐอเมริกานั้นสงสัยนะครับหรือให้รายละเอียดเพิ่มเติมอื่นใดในประเด็นนี้แต่เขาบอกว่านี่แหละคือวิธีการทำงานในช่วงสงครามมันทำงานในแนวทางที่ผิดปกติไปจากธรรมดาสหรัฐนั้นเนี่ยกำหนดมาตรการคว่ำบาตรห้ามนำเข้าน้ำมันและผลิตภัณฑ์ของรัสเซียมาตั้งแต่ช่วงต้นปีส่วนหนึ่งในมาตรการคว่ำบาตรที่เล็งเป้าเล่นงานรัสเซียลงโทษกรณีที่เปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนในขณะที่อินเดียนั้นเนี่ยละเว้นจากการคว่ำบาตรของทางด้านสหรัฐนะครับโดยการที่พวกเขายังคงดำเนินการติดต่อซื้อขายน้ำมันจากทางด้านรัสเซียอย่างต่อเนื่องจากเดิมนั้นเนี่ยพวกเขาซื้อเนี่ยเป็นจำนวนที่น้อยมากแต่ว่าหลังจากเกิดสถานการณ์สงครามปรากฏว่าอินเดียนั้นซื้อน้ำมันดิบจากทางด้านรัสเซียเนี่ยเป็นจำนวนมากล่าสุดนั้นเนี่ยผู้สื่อข่าวรายงานนะครับรัสเซียได้แซงหน้าซาอุดิอาระเบียกลายเป็นผู้ส่งออกน้ำมันดิบป้อนแก่อินเดียเป็นรายใหญ่ที่สุดอันดับ2ในเดือนมิถุนายนเป็นรองเพียงแค่อิรักเท่านั้นนะครับนี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจว่าทางด้านอินเดียนั้นเนี่ยครับเวลานี้พวกเขาส่งออกน้ำมันแต่ว่าต้นทางน้ำมันนั้นเนี่ยมาจากทางด้านรัสเซียขณะนี้เนี่ยหน่วยงานกระทรวงการคลังของสหรัฐนั้นก็จับตามองบริษัทของอินเดียบางบริษัทนะครับที่ดำเนินการในการนำเข้าน้ำมันดิบจากรัสเซียเนี่ยเป็นจำนวนมากจนสร้างกำไรมหาศาลเนี่ย ซึ่งอาจจะทำให้ทางด้านในส่วนของสหรัฐอเมริกานั้นคว่ำบาตรบริษัทเหล่านี้ของอินเดียนะครับและบางบริษัทของอินเดียนั้นก็มีผู้ถือหุ้นก็คือทางด้านบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านพลังงานของรัสเซียอย่างรอสเนฟเนี่ยเข้าไปถือหุ้นอยู่เป็นจำนวนมากด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่านี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่เป็นความเคลื่อนไหวในตลาดพลังงานโลกในเวลานี้นั่นก็คือการที่อินเดียส่งออกน้ำมันสำเร็จรูปนะครับไปยังสหรัฐอเมริกาแต่ว่าต้นทางที่มาของน้ำมันดิบนั้นมาจากทางด้านรัสเซียนั่นเองครับ